สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีนำภาพมือถือ นะครับเนี่ยแบบนี้เลยขึ้นหน้าจอทีวี ผ่านอุปกรณ์ Mi Stick ที วี ตัวนี้ นะครับ ซึ่งหลายๆบางรุ่นนะครับของทีวีก็สามารถแคสภาพจากหน้าจอมือถือขึ้นได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับบางรุ่นที่แคสไม่ได้ส่งภาพจากมือถือขึ้นไม่ได้ นะครับ แล้วก็ส่งได้เฉพาะ Facebook YouTube แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะส่ง แบบเล่นภาพอื่นๆได้ เช่นบางคนอยากดู หนังผ่านแอปพลิเคชัน นะครับ หรือว่าเล่นเกม stream เกมให้มันขึ้นหน้าจอใหญ่ๆ เพื่อให้เพื่อนในอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะดูซีรีส์จาก เบราว์เซอร์จากแอปจากมือถือเนี่ยขึ้นไปในจอทีวี เราก็ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับ อีกอีก อีกตัวอย่างหนึ่งที่ที่กำลังจะสาธิตให้ดู นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนๆก็ส่งจากมือถือได้เลยนะครับ อันนี้ทดสอบกับทีวี ที ซี แอล นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเสียบก่อน ตัวนี้เสียบเข้ากับทีวีก่อนนะครับ ทีวีที่รองรับก็คือเป็นทีวีที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นให้เราเลือกซอสนะครับ แหล่งที่มาของสัญญาณ จากตัวนี้บางรุ่นก็อยู่ข้างบนนะครับ บางรุ่นก็เขียนว่าซอส เลือกเข้าไป นะครับ แล้วก็เลือกเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรด้านล่างนะครับ ผมเสียบสามนะครับ โอเค จากนั้นอ่ะมาแล้ว อ่ะมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Google Home อันนี้ผ่าน Play Store ผมทดสอบกับมือถือ Android นะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลย Google Home นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการเปิดขึ้นมา แล้วก็ทำการ เข้าระบบ นะครับ พอเข้าเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลบให้ดูเลยก็ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถอดออกก่อนอ่ะเดี๋ยวโหลดใหม่ให้ดูเลย Play Store นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งค้นหาแล้วก็ติดตั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี้กำลังติดตั้งนะครับ เรียบร้อย โอเค เราก็กดเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์ ครับ จากนั้นเราก็เปิดขึ้นมา ก็กดเริ่มต้นเลย นะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราใส่อีเมล นะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ หรือว่ามีอีเมลที่เครื่องอยู่แล้ว เราก็กด ตกลงได้เลยนะครับ อันนี้ผมอีเมลด้านบนให้ผม เบลอไว้นะครับ ให้ได้ ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้ โอเค อ่ะ ผมก็กดตกลงเลย หรือว่าจะใช้บัญชีอื่นก็ได้ ก็จะมาสู่หน้านี้ การเข้าถึงตำแหน่งเราก็กดถัดไปเลยนะครับ ก็อนุญาตได้เลย ก็รอสักครู่นะครับ กำลังค้นหาอุปกรณ์ อันนี้คุณกำลัง ตั้งค่าอะไรผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ปลดไว้ที่หลัง รอ อ่ะ มาแล้วนะครับ นี่ มีอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับ หน้าจอเรายังไม่ได้เชื่อมต่อนะ ณ เวลานี้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อกดเชื่อมต่อไปเลย นะครับ ก็ทำการ อุปกรณ์เชื่อมต่อทีวี เราก็ทำการแคสหน้าจอไปเลย แคสหน้าจอ อ่า มาแล้ว นะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็กด Home ได้เห็นไหมฮะ ตอนนี้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหม เราก็สามารถเล่นนู่นนั่นนี่ได้แล้ว จะเปิดแอปนู่นนั่นนี่ อันนี้ก็เปิดแอป Google Home คืนก็ได้ นะครับ มันก็ทำการเชื่อมต่ออยู่ เราต้องการเล่นอะไรอ่ะ ดู YouTube ดูอะไรก็แล้วแต่ นะครับ เล่นเกม นู่นนั่นนี่นะครับ ผ่านอุปกรณ์ ตัว Mi Stick ที วี นะครับ ก็สามารถแคสนู่นนั่นนี่ได้เลย หรือว่าจะดูเข้าไปดูหนังดู YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เราก็กดเข้าไปดู เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองหมุนหน้าจอดูว่าหมุนได้ไหม แป๊บหนึ่ง ล็อกแนวตั้ง อ่าได้นะครับ เห็นไหมฮะ เรากดดูวิดีโอสักหนึ่งวิดีโอ นี่ไง อันนี้ผมก็รีวิวไปแล้ว นะครับตัว Mi Stick ที วี นะครับ เราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลย นะครับตอนนี้มีโฆษณาอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาแล้ว เพิ่มเสียงนิดหนึ่ง โอเคถ้าต้องการออกล่ะ ก็กดที่ Home แล้วลองเลือกไป นะครับหยุดการแคสตรงนี้ นะครับก็เลือกตรงนี้ หยุดการ Mirror นะครับก็กด มันก็จะกลับมาที่หน้าของตัวอุปกรณ์ Mi Stick ที วี นะครับ อ่าโอเค เรียบร้อย ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับติดขัดปัญหาอะไรทักมาได้ สำหรับนี้สวัสดีครับ